สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Honkai Impact สาม กันนะครับผม แหม ช่วงนี้เนี่ยผมก็เริ่ม drop drop เกมนี้แล้วนะ เพราะว่าผมเอาลงทุนโรงแรมไปกับเคนชินดีกว่านะครับผมช่วงนี้ แต่ไหนๆเกมนี้ก็อัปเดต patch ห้าจุดศูนย์ มาแล้วนะครับผม จะมาเล่นสักหน่อยก็ไม่เสียหายเลยใช่ไหมล่ะ อืม ซึ่ง patch นี้เนี่ยเขาอัปเดตอะไรมานะครับผมเขาอัปเดตตัวละครใหม่มานะครับ นั่นก็คือ เคียนาร่าง Herrscher Flame of Scion นะครับผม Flame Scion สิ เออใช่ร่างนี้นะครับผม ซึ่ง ผมบอกเลยนะ คือมันโคตรเท่ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะโคตรเท่ เท่จริง คือแบบโคตรเท่นะครับผม ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้แล้วนะ คือเท่ เธอเท่มากๆนะฮะ งั้นวันนี้เราจะมาเปิดเท่าที่จะเปิดได้นะครับ กับตู้ของเธอนะ Equipment ก็อยากได้นะเอาจริงๆอะคือมีคู่กันเป็นของคู่กายดีกว่าเยอะใช่ไหมล่ะ แต่เปิดได้แค่ตัวละครอะ ถ้าได้ตัวละครเร็วอาจจะไปเปิดตู้อาวุธต่อก็ได้นะ เป็นไปได้นะครับผม งั้นผมบอกว่าจำนวนเพชรที่แสนน้อยของผมเนี่ยจะได้เธอสัก เธอสักหน่อยนะ อยากให้เธอออกมานะ เนี่ย <laughs> คือแบบนะ หวังว่าจะออกนะครับผม งั้นเราไปเริ่มเลยนะครับ Let's go ได้บอกว่า <laughs> ได้บอกว่า เสียวๆอยู่เนี่ย ชิบหาย <laughs> โอ้โห fragment เต็มเลย โอ้ my god เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่ อ่า เช็ด ตกใจเฉยๆอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย เจ็บนะเนี่ย เจ็บอย่างนี้เข้าไปคือโดนเหมือนโดนต่อยเลยเนี่ย ไป เอาเท่าที่ได้นะครับผม โอเค skip มาเลยนะฮะ เอ้ย อือหือ ยังไม่ได้ ยังไม่ออกนะฮะตัวละคร โอ้ my god โอ้โห fragment ชี้ โอ้ my god เกลือจัดเลย โคตรเกลือ โอ้โห ดูมันทำสิ โอ้โห ที ทีละโลไป โอ้ตกใจ นี่นี่ร่างนี้ยังไม่มี โอ้ มีครับมาทำไมโอ้ไม่ใช่อยากได้เคียร์หน้าร่าง herrscher of flame scion เออ ถ้าทางเพชรผมน่าจะหมดแล้วนะฮะไม่ได้มีเพิ่มแล้ว อืมจากสภาพแล้วน่าจะใช่นะ ถ้าทางจะจะไม่ได้ โอ้โห แต่ก็ได้เศษเธอมาได้เศษเธอมาแต่ไม่มีตัวละครครับ มารอบสุดท้ายละ เรียบร้อยนะครับผมเกลือแดก อ่า no no ไม่มันต้องไม่ใช่อย่างนี้สิทำไมผมเกลือล่ะ โอ้ เออ ฮ่าผมไม่คิดเลยนะว่าคลิปนี้จะเกลือเนี่ยและก็ไม่คิดเลยว่าเธอจะออกยากขนาดนี้ด้วยนะครับผม <laughs> ก็ควรออกยากแหละ คนงบน้อยอย่างผมจะเปิดตู้แล้วมันจะเอาการันตีได้ไงหรอเนาะเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ งั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ